สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวันจะทำชิ้นฟักนะคะ ฟักหรือแฟงเนี่ยค่ะ อยู่ในตระกูลเดียวกันค่ะ แต่บ้านป้าจะเรียกแฟงค่ะ ต้นนี้มี20 กว่าลูกค่ะ จะตัดฟัก ตัดใหม่ๆไปทำก็ได้ หรือจะทิ้งไว้หลายๆวันก็ได้ค่ะ ได้ฟักแล้วตัดครึ่งค่ะ เนื้อเขาจะแข็งนะคะ ถ้าเป็นแฟงแก่เนี่ยค่ะ ปอกเปลือกค่ะ ปอกให้หมดเขียวๆได้ยิ่งดีนะคะ นี่ป้าทำให้ดูป้าก็เร่งหน่อยค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ ฟักไส้ออกค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ เท่าๆกันค่ะ ได้ฟักมาแล้วนะคะ นำไปล้างค่ะ ล้างด้วยสารส้มก็ยิ่งดีค่ะ แฝงสารส้มลงไปก่อน แล้วล้างค่ะ น้ำปูนนะคะ น้ำปูนใสค่ะ ป้าซื้อปูนมา1ถุง10 บาท ใส่ไป1กระเต๋งค่ะ บ้านป้าจะแช่ทิ้งตลอดค่ะ แล้วตักน้ำปูนใส่ไปในกระมังฟักนะคะ แช่8 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงค่ะ หรือจะค้างคืนก็ได้นะคะ ค้างคืนแล้วนำมาเทออกค่ะ ล้างน้ำปูนออกก่อนค่ะ จะล้างน้ำผ่านก็ได้ค่ะ แล้วไปตั้งน้ำนะคะ มีสารส้ม1ช้อนค่ะ ทุบให้ละเอียดก่อนนะคะ ไม่ต้องเดือดก็ใส่ได้ค่ะ สารส้มใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ ต้มให้สุกหน่อยค่ะ ไม่สุกเละนะคะ ต้มแค่พอสุกค่ะ พอเราใส่ฟักลงไปแล้วเราไปเตรียมน้ำนะคะ น้ำ1กะมังค่ะ มีน้ำแข็งใส่เยอะๆยิ่งดีนะคะ พอฟักสุกตักฟักใส่ กะมังน้ำเย็นนะคะ เขาหายร้อนแล้วใส่ตะแกรงหรือกะมังอีกครั้งนะคะ แล้วเทใส่กะมังค่ะ ใช้น้ำตาลโรยค่ะ ถ้าฟักน้อยๆก็ชั้นเดียวก็พอค่ะ ถ้าเยอะๆ ใส่2ชั้นค่ะ แบ่งครึ่งค่ะ โรยน้ำตาลต่อค่ะ ฟัก1.5 กิโลนะคะ น้ำตาล1 โลค่ะ จะทำง่ายค่ะ ป้าใช้ใส่ถุงนะคะ แล้วก็มังถาดทับค่ะ น้ำหม้อหนักๆทับอีกเที่ยวนึงค่ะ จะได้ละอุค่ะ เช้าแล้วนะคะ ที่ป้าทำนี่น้ำตาลน้อยนะคะ ป้าใช้1.8 โลน้ำตาล1 โลค่ะ เช้ามาก็ตั้งกระทะเลยค่ะ เคี่ยวนะคะ ใช้ไฟกลางก็ได้ไฟแรงก็ได้ค่ะ ตอนแรกค่ะ เคี่ยวจนกว่าจะแห้งนะคะ พอเขาแห้งตัวแล้ว หรี่ไฟนะคะ หรี่ให้เบาที่สุดเลยค่ะ ถ้าไม่เคยทำเลยเนี่ย ใช้ฟัก1.5 กิโลนะคะ น้ำตาล1 กิโลจะทำง่ายค่ะ แต่จะเหลือน้ำตาลหน่อยค่ะ สมัยก่อนพ่อป้าจะชอบซื้อมากินมากค่ะ บ้านป้าอดขนมกันไม่ได้ค่ะ ชอบกินหวานๆกันค่ะ คนไปคนมานะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟต้องเบาค่ะ ไฟอ่อนๆ ป้าก็ทำบ่อยมากค่ะ ทำเยอะๆป้าเก็บไปทำไส้ขนมเปี๊ยะค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเกล็ดแล้วค่ะ ตักใส่ตะแกรงนะคะ นำไปตากแดดค่ะ จนกว่าจะแห้งนะคะ เพราะฟักเขายังมีความฉ่ำอยู่ในตัวค่ะ ต้องตากแดดด้วยค่ะ ทานตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะทิ้งไว้แห้ง ต้องไปตากแดดค่ะ ถ้าตากไม่แห้งเก็บไว้จะขึ้นรานะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมรายการ สวัสดีค่ะ